สวัสดีครับ วันนี้จะ นำเคล็ดลับจากฟ้านะครับ มาให้ เหล่าบรรดาวงการไก่ชนนะครับสำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงไก่ชนนะครับ นะ มาว่ากันเลยนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง อาการนับอายุไก่นะครับ เพื่อที่จะนำมาเลี้ยงเพื่อออกชนนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ถ้าเรา เลี้ยงเองนะครับ เราจะรู้อยู่นะถ้าเราเลี้ยงเองเราจะรู้ว่าอายุไก่เท่าไหร่นะครับ นะแต่ถ้าเราไปซื้อเข้ามานะครับเราจะไม่ทราบ อายุที่แน่นอนนะให้เราสังเกตที่หางพัดนะครับ นะหางพัดหางไก่นะครับ มันจะมีอยู่สองข้างนะครับเรานับไปเลยนะมันจะได้ข้างละหกเส้นนะครับ นะแล้วก็จะมีหางอยู่ตรงกลางนะครับ ที่มันยาวออกมายาวที่สุดออกมาอันนั้นคือหางกระรวยนะครับ หรือว่าหางทวนนะครับ ถ้าหาง กระรวยหางทวนมันยาวยาวกว่าหางพัดนั่นไก่เจ็ดเดือนขึ้นไปแล้วนะ นะ แล้วมันก็มี หลายลักษณะนะดูตอนะดูตอ ตอไก่นะครับ ถ้าตอที่มันยังไม่แหลมนั่นนะไก่ยังไม่ถึงสิบเดือนนะครับ หมายความว่า ตอไก่นี่ฮะ ยังมันสั้นๆตู้ๆนะมันไม่แหลมนะ ยังไม่ได้รับการฝนนะครับ ไก่มัน อายุจะไม่ถึงสิบเดือนนะครับ ถ้าไก่ที่มันฝนตอเองนะ ไก่ชนนี่มันฝนตอเองนะครับช่วงจังหวะที่เราไม่ได้เห็นไม่ได้คุกคีกับมันนะมันจะเล่น ใส่ขนใส่ปีกใส่หางใส่เล็บอะไรของมันมันจะเอาปากของมันนี่นะฝนฝนฝนตอของมันให้มันแหลมนะนั่นมันจะเริ่มสู้ไก่นะสิบเดือนขึ้นไปแล้ว นะ นี่ไก่คือไก่สิบเดือนถ้ามีปลายเป็นแหลมแล้วนั่นแสดงว่าสิบเดือนขึ้นไปนะ ถ้าเป็นลูกแหลมลูกถ่ายก็ว่ามันอีกแบบนะอันนี้เอาเอาไก่รุ่นก่อนนะไก่รุ่นไก่ไก่วัยรุ่นนะครับไก่ไม่ถึงสิบเดือน ถ้าสิบเดือนสิบเดือนขึ้นเขาเรียกว่าไก่หนุ่มนะสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนเขาเรียกไก่ชนขวบนะครับ การนับอายุไก่นะครับ นะ มีสร้อยคอสร้อยปีกสร้อยหาง ก็ว่ากันไปตามส่วนแต่ที่สำคัญคือ หางพัดนะครับ หางพัดนี่ฮะ เป็นหางที่เขาใช้สำหรับขุนคอไก่นะครับ นะฮะหางพัดอย่างเดียวนะครับเพราะว่าหางพัดนี้มันจะตรงนะฮะ ตรงกลางมันนะแกนกลางมันจะอ่อนนะครับ นะ ต้องใช้หางพัดอย่างเดียวนะครับ นะครับ ห้ามใช้ปีกนะห้ามใช้ปีกนะครับ บางท่านบางคนนี่ใช้ปีกนะครับ ผลสุดท้ายไก่ก็เป็นคอดอกนะครับ นะมันจะไปกระทุ้ง ข้างในปากมันนะครับทำให้เกิดเป็นแผลต่อมาก็เป็นคอดอกคอดอกแล้วก็ป่วยออดออดแอดแอดแล้วก็ เราก็ได้ทำการรักษามันนะฮะ ปีกไก่นี่มันจะมี แบ่งเป็นปีกบนปีกล่างนะครับนะฮะ จำไว้เลยนะครับปีกไก่ สองข้างข้างซ้ายข้างขวานี่มันจะเท่ากันนะครับนับแล้วมันจะได้เท่ากันนะครับ นะ ปีกบนมันจะมีอยู่สิบเส้นนะครับ นะปีกล่างจะมีสิบสองเส้นนะทั้งซ้ายทั้งขวานับ นับให้ได้นะครับเท่านี้นะครับ ถ้า ถ้าน้อยกว่านี้นั่นคือไก่มันถ่ายขนนะครับ แล้วมันจะมีแล้วมันจะมีปลายปีกมันจะมีขนเขาเรียกว่าขนชัยนะขนชัยสามเส้นนะครับ นะขนชัยก็ต้องครบสามเส้นนะครับ นะ ถ้ามัน ถ้ามันตีกันหรือไม่โดนอะไรมันก็จะหักจะขาดมันก็จะเหลือตอตอให้เห็นอยู่นะครับแล้วมันก็ค่อย ออกมาเรื่อยๆนะครับ จะค่อย แทงออกมาเรื่อยๆให้มันเต็มเหมือนเดิมนะครับนะลักษณะไก่นะครับ ปีกบนจะมีอยู่สิบเส้นปีกล่างจะมีอยู่สิบสองเส้นนะครับปีกบนนี้จะเป็น แข็งๆนะฮะแล้วปีกล่างจะเริ่มอ่อนส่วนมากคนที่ไม่มีคนที่ไม่มีหางพัดเขาจะเอาปีกล่างนี่นะสำหรับกุดคอไก่นี่ก็ผิดเหมือนกันนะครับ นะเพราะว่ามันงอนะครับมาดัดให้มันตรงยังไงมันก็งอเหมือนเดิมแล้วมันแข็งนะแกนกลางมันแข็งจะทำให้ ลำคอไก่ที่อักเสบ นะไก่คอดังคอคอก นะฮะ แล้วก็ทำการรักษาแล้วก็เอาไปมาแล้วก็ไม่ได้ตี ผลสุดท้ายก็ป่วย นะต้องหางพัดอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ไก่ที่เราจะนำมาเลี้ยงเนี่ย นะควรจะเป็นไก่ที่มีอายุเก้าเดือนนะครับ นะเพราะว่า นับที่นับที่ไก่เจ็ดเดือนนะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะมันจะอยู่วงจรหกเดือนนะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองวงจรหกเดือน ไก่มันจะแข็งแรงสามเดือนแล้วก็อ่อนแอสามเดือนนะ นะ ไก่เจ็ดเดือนมันจะเริ่มเป็นเพศจะเริ่มขันนะ มันจะเริ่มขันเริ่มสู้ไก่นะฮะ แล้วถ้าเราปล่อยไปตามพื้นที่มันก็จะ วิ่งไล่ผสมพันธุ์ไก่ตัวเมียเลยนะครับมันเริ่มสู้เริ่มแข็งแรงเริ่ม รู้สึกที่จะ สืบพันธุ์นะ เริ่มปี้ไก่เป็นแล้วนะครับแต่มันอ่อนแอนะฮะ ร่างกายมันยังไม่แข็งแรงนะครับเพราะว่า อวัยวะทุกส่วนนี้มันยังไม่ครบนะครับถึงครบมันก็ยังไม่แข็งแรงนะฮะ เราก็ไปจับดูนะดูตอมันนะตอมันนี่บางตัวนี่ยังอ่อนๆอยู่นะเราจับมันจะคอนอยู่นะ ปีกมันก็ขึ้นยังไม่เต็มนะ หางมันก็ขึ้นยังไม่เต็มเจ็ดเดือนพอแปดเดือนก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อยเก้าเดือนนี้เริ่มเต็มแล้วนะ เราเริ่มเลี้ยงที่เก้าเดือนขึ้นไปนะ เก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนี่อยู่ สามเดือนนี้ฮะเก้าเดือนนี้ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่แต่ว่าไก่เริ่ม อวัยวะทุกส่วนเริ่มแข็งแรงนะฮะเราก็เริ่มฝึกได้เลยนะจับมาจับมา มากล่อมเริ่มกาดน้ำตากแดดเริ่มวิ่งสุ่มวิ่งไหลมันแข็งแรงนะสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนี้เราสามารถเอาไปตีได้เลยนะครับนะ เอาไปตีเอาไปชนได้เลยนะสองยกสามยกแต่เราต้องตีที่อายุใกล้เคียงกันนะ จำไว้เลยนะครับ นะ ก่อนตีเราก็เช็ค เช็คดูปีกนะ สองข้างว่ามันมีปีกที่มันหลุดไหมแต่ส่วนมากนี่ไก่เก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนี้มันปีกจะไม่หลุดนะปีกมันจะเต็มทั้งหมดเลยนะครับ นะ ที่เขาว่าไก่ลูกหนุ่มลูกหนุ่มเอาไปตีกันนี่เนี่ย แข็งแรงนะไก่ชุดนี้สิบเดือนสิบเอ็ดเดือน พอเริ่มสิบสองเดือนนี้มันจะเริ่มชนขวบเขาเรียกไก่ชนขวบ นะ จังหวะนี้นะฮะไก่จะเริ่มอ่อนแอนะครับ นะ ขนปีกบน จะเริ่มหลุดขนปีกล่างจะเริ่มหลุดทั้งสองข้างนะครับนะโดยที่เราไม่ไม่รู้ตัวเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้เช็คเราเอาไปตีนี่ไก่เราเก่งๆนี่ฮะไปตี ผิดฟอร์มนะฮะ ก็กล่าวหาคนอื่นว่าเขาบางยาเราอะไรประมาณนั้นนะแท้ที่จริงนี่ไก่มันเริ่มอ่อนแอนะพอมันโดนเจ็บๆมันจะไม่ทนนะครับนะไก่ชนขวบ นะ ถ้าไก่ชนขวบขึ้นไปแล้วยิ่งสิบสามเดือนนี่ไก่เขาเรียกว่าไก่หลุดนะ ปีกหลุดสร้อยหลุดสร้อยคอหลุดนะ จังหวะนี้เราควรจะปล่อยเลยนะครับ ไก่สิบสามเดือนสิบสี่เดือนเราควรจะปล่อยนะเราไม่ควรนำมาเลี้ยงนะถ้าเรานำมาเลี้ยงมากาดน้ำตากแดดไก่ป่วยนะครับ นะฮะไก่ป่วย รักษา ยากนะครับถ้ามันป่วยแล้วถ้าเราไม่รักษาต้นๆนะมีโอกาสเสียชีวิตได้เลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะตั้งแต่เจ็ดเดือนแปดเดือนนี่ถ้าถ้าเรา ถ้าเราเอามาซ้อมก่อน ก่อนที่มันจะอายุเก้าเดือนนี้ปัญหามันจะเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือไก่มันจะลงพื้นนะครับเพราะว่าพื้นมันยังบางอยู่นะ มันยังไม่สามารถที่จะ มีภูมิคุ้มกันต้านทานลงพื้นได้นะครับไก่มันจะลงพื้นสองปากเป็นสนำ นะครับ ลงพื้นปากเป็นสนำแล้วก็ปีกมันจะหัก นะฮะ พอกว่าจะถึงอายุสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนในไก่เราหลุดหมดแล้วนะฮะเราต้องไปฉาบปีกนะฮะปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ป่วยนะครับไปซ้อมแล้วก็ป่วยนะฮะร่างกายยังไม่แข็งแรง นะครับ จนถึงสิบสองขวบจนถึงสิบสองเดือนนะไก่ชนขวบ นะ ไก่สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนี้เราสามารถเอาไปตีได้เลยเราเราเริ่มกล่อมมันนะกล่อมมันซ้อมมันเริ่มที่เก้าเดือนนะเก้าเดือนสิบเดือนเราเริ่มเราเริ่มปั้มเริ่มนวมออกจนสองยกสามยกได้นะจนถึงสิบเอ็ดเดือนแล้วก็สิบสองเดือนต้นๆถ้าปลายสิบสองเดือนแล้วนี่เริ่มเริ่มสิบสามเดือนแล้วเริ่มอันตรายนะ ช่วงอายุขนาดนี้เราควรจะปล่อยไก่ไปเลยปล่อยมันถ่ายขน มันถ่ายทุกอวัยวะทั้งภายนอกภายในเลย ทั้งระบบขับถ่ายทั้งระบบหายใจทั้งระบบประสาท นะปีกขน นะครับตอเล็บนะฮะ ถ้าเรือรังดันทุลังเอาไปตีนี่เดี๋ยวจักหน่อยปากก็หลุดตอก็หักนะครับอันนี้ฝากไว้ให้บรรดาเซียน ไก่ชนทั้งหลายนะครับได้ รู้รู้เขารู้เรานะครับนะฮะรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอย่างที่สุภาษิตเขาว่านะครับเอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ